ของแจ้งเท็จกกตมันไม่มีมีแต่เรื่องเรืองไกรใช่ไหม
เรื่องใครคือกกต
อ๋อเรื่องเดียวกัน
เรื่องเดียวกันนั่นเดียวกัน
นี่เลย น้องเนี่ย
ครับสวัสดีครับ วันนี้ผมทนายอันวีรัมย์นะครับมาตามคำเชิญ
ก็คือเรียกให้ข้อมูลเพิ่มเติมใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ โอเค
สวัสดีครับผมทนายอันวีรัมย์ครับวันนี้มาตามคำเชิญของทาง DSI นะครับเพื่อเข้ามาให้ปากคำหรือถ้อยคำเพิ่มเติมในกรณีที่ผมมาร้องนายเรืองไกรลีกิจวัฒนะ ว่าการกระทำของนายเรืองไกรนั้นเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นการมีรถหรู S-Class ราคาสามล้านห้าล้านนะครับโดยพฤติการต่างๆนะครับโดยเฉพาะในคดีเนี่ยนะครับผมมองว่าคุณเรืองไกรอาจจะกระทำความผิดไอ้ฐานเข้าข่าย นะครับแจ้งความหรือให้การต่อทางกกต อันเป็นเท็จนะครับผิดต่อกฎหมายเลือกตั้ง นะครับซึ่งการผิดกระทำความผิดฐานกฎหมายเลือกตั้งนั้นเป็นความผิดฐานมูลฐานความผิดฟอกเงิน นะครับเรื่องนี้แหละผมก็เลยนำสู่นะครับให้ DSI ทำการตรวจสอบหน่อยและปรากฏว่าวันนี้นะครับ DSI เชิญผมมาให้ถ้อยคำเพิ่มเติมหมายความว่ากระบวนการนะครับที่นายเรืองไกรมี S-Class นะครับที่ผิดปกติ นะครับที่ผมมองว่าผิดปกติพี่น้องประชาชนมองว่าผิดปกตินั้นเนี่ยนะครับตอนนี้กระบวนการ DSI เดินแล้ว นะครับเดินมาแล้วนะครับก็ วันนี้นะครับเป็นเรื่องของคุณเรืองไกรเรื่องเดียวนะครับแต่ว่าถ้าถามว่านะครับที่ผ่านมานั้นเนี่ยนะครับผมได้ยื่นเรื่องต่อ DSI ในหลายๆส่วนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนะครับทางด้านทนายตั้มนะครับแล้วก็คุณจตุพรอุบลเลิศนะครับก็ทราบมาว่านะครับสองส่วนนั้น ทาง DSI ออกเลขลับเพื่อจะทำการสืบสวนตามขั้นตอน DSI แล้วนะฮะส่วนเดี๋ยวรายละเอียดยังไงเดี๋ยวผมแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งนะครับ
อย่างนี้ที่จะเข้ามาให้ข้อมูลเกี่ยวกับกรณีคุณเรืองไกรค่ะเราได้มีการเตรียมเอกสารพยานอะไรต่างๆมาเพิ่มจากรอบที่แล้วไหมคะ
ผมมาชี้ช่องนะครับที่เป็นประเด็นสำคัญคดีคุณเรืองไกรนะครับอยู่ในสองส่วนส่วนหนึ่งนะครับส่วนแรกประการแรกก็คือว่าเรื่องของ การกระทำความผิดฐานกฎหมายฟอกกฎหมายเกี่ยวกับการเลือกตั้งซึ่งตอนนี้นะครับเจ้าภาพใหญ่อยู่ที่กกตนะครับก็ว่ากันในส่วนตรงนั้นอยู่ส่วนของทรัพย์สินวันนี้ผมมาชี้ช่องให้กับทาง DSI นะครับเพราะว่าคุณวีระสมความคิดนะครับซึ่งน่าจะมีข้อมูลที่มาก ได้ไปยื่นเรื่องต่อปปชไว้แล้วเมื่อสองปีที่แล้วหมายความว่ามีรายละเอียดส่วนลึกนะครับเกี่ยวกับทรัพย์สินที่มาของทรัพย์สินของคุณเรืองไกร เอาส่วนนั้นไปว่ากันเดี๋ยวผมชี้ช่องให้ DSI ไปดึงสำนวนส่วนปปชในส่วนที่คุณวีระร้องไว้นะครับในส่วนของนะครับคดีหลักก็คือคดีกกตคดีความผิดฐานเลือกตั้งนั้นเนี่ยนะฮะเดี๋ยวผมจะนะครับขอให้ DSI ดึงเรื่องจากทางกกตมาว่ากันพิจารณากันนะครับแต่ว่าก็เข้าใจว่าในส่วนนี้นะครับมันอาจจะรอในส่วนของหุ้นสื่อของคุณพิธาหรือไม่อย่างไรแต่วันที่ผมมายื่นคำร้องผมได้แถลงนะครับยืนยันชัดเจนว่า DSI ไม่จำเป็นจะต้องไปรอในส่วนของ ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเลยเพราะพฤติกรรมน่าจะเข้าข่ายว่ากระทำความผิดแล้วแหละนะครับในส่วนคุณเรืองไกร
มีเรื่องแคชเชียร์เช็คแล้วก็ ไออ้างภรรยาที่มีเงินในบัญชีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
ก็คือเรามองเรื่องฟอกเงินตรงตรงที่ว่าถ้าสมมติว่าวันนี้ DSI รับเป็นเลขสืบสวนก่อนใช่ไหมคะก็อยากให้เรียกทางเขาเรียกว่าเรียกข้อมูลพยานหลักฐานจากคุณเรืองไกรกับภรรยาหรือว่าเรียกเจ้าตัวมาไหม
ผม ผมเชื่อว่าหลังจากผมมาวันนี้ให้ถ้อยคำเสร็จแล้วกระบวนการมันเดินมาแล้ว พอมันเดินมาแล้วขั้นตอนต่อไปก็น่าจะเป็นการขั้นตอนเนี่ยนะครับของผู้ถูกร้อง นะครับหรือก็คือคุณเรืองไกรภรรยาทรัพย์สินอะไรต่างๆก็คงจะทำมาตามมาภายในไม่ช้าเนี่ยนะฮะผมผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับ
คือหลัง คือหลังจากนี้อาจจะมีการเรียกคุณเรืองไกร
แน่นอนอยู่แล้วครับแน่นอนอยู่แล้วเมื่อกระบวนการมันเดินมาอย่างเงี้ยนะฮะ
เราจะไปในทางปปงด้วยไหมคะเพราะมันดูเรื่องการปราบปรามการฟอกเงินด้วย
DSI นะครับ DSI ตั้งเป็นความผิดนะครับตั้งเป็นความผิดเสียก่อน ถ้ามันฟ้องเงินเดี๋ยวเขาก็คงจะส่งส่งไปในส่วนของของของปปงต่อไป นะครับแต่เอาตอนนี้ว่านะครับขอให้มันผิดเถอะนะครับในส่วนของกฎหมายเลือกตั้งนะครับส่วนที่มาทรัพย์สินเป็นเรื่องเป็นเรื่องคดีสาขาเป็นเรื่องรองนะครับซึ่งก็ถ้าให้ผมพูดตอนตรงนี้นะครับฝากถึงคุณเรืองไกรก็คือว่ารีบๆขี่นะครับ S-Class ห้าร้อยรีบๆขี่เดี๋ยวจะไม่ได้ขี่กัน
เดี๋ยว insert ตัวเอกสารเราได้ไหมคะ
ได้ครับ
ได้
นี่เหมือนตั้งเลขสืบสองสองคดีใช่ไหม
เท่าที่ผมทราบมานะครับเขาตั้งเลขสืบของทนายตั้มกับพวก
อ่าก็คือแยกกันใช่ไหมแยก
แยกกัน
แยกอย่างนี้ถ้าทนายตั้มต้องมา
อ่าถูกต้องครับถูกต้องถูกต้องคือคดีในหมวดทนายตั้มผมยังไม่เข้าสู่กระบวนการอย่างนี้เลยส่วนผมยังไม่เคยมาให้ถ้อยคำเพิ่มเติมแต่ว่า DSI เขาแจ้งมาว่าเขากำลังทำเลขสืบสวนแล้วก็เพื่อทำการสืบสวนในทางลับ
เดี๋ยวถ้ามีอะไรก็จะเรียกไอ้เคสของทนายตั้มมาทีนึง
ถ้าถามผมว่าระหว่างเคสนี้กับทนายตั้มอันไหนเดินมาไกลกว่ากันก็พูดยากเพราะตอนนั้นเขาตั้งเลขสืบสวน
อ่า
อันนี้ก็คือให้ถ้อยคำเพิ่มเติมอาจจะนะครับเป็นเรื่องที่ เข้าก่อนหรือหลังยังไงผมผมไม่แน่ใจนะครับผมไม่แน่ใจหรืออันนี้นะครับอันนี้
อาจจะมีมูลก่อนอะไรอย่างเงี้ยหรอเลยเลย
ใช่ใช่แต่ว่าอันนี้คือถ้าพูดกันลับๆเนี่ยนะ ผมก็อันนี้พูดตรงๆว่าผมไม่รู้ DSI เล่นอะไรอยู่กับผม นะครับหมายความว่าถ้าพูดกันแบบให้มันเลวร้ายที่สุดเนี่ยนะครับ ให้มันเลวร้ายที่สุดก็คือว่า DSI มา เหมือนกับว่าจะให้ผมมายืนยันข้อเท็จจริงท้ายที่สุดคุณพิธาผิดเอาคนที่เกี่ยวข้องกับ คุณเรืองไกรหรือเอานักร้องฝ่ายตรงข้ามหรือเอาคนที่มาจากการนักร้องอย่างผมเนี่ยนะครับจัดการกับผม ผมก็ไม่ได้กลัว นะครับผมไม่ได้กลัวเลยอันนี้อันนี้ผมพูดแบบเลวร้ายสุดนะ DSI เหมือนกับจะแกล้งผมว่าที่ให้ผมมาให้ถ้อยคำยืนยันข้อเท็จจริงว่าคุณเรืองไกรขอเงินอย่างนู้นอย่างนี้ แล้วเอาผมเข้าสู่กระบวนการว่าผมแจ้งความเท็จวันนี้ผมผมมายืนยันข้อเท็จจริงวันนี้ผมเข้าสู่กระบวนการที่จะเป็นคุณเป็นโทษแล้ว
ถ้าถ้าเอาผิดที่อาจจะมันต้องมีคน ร้องเอาผิดอย่างเงี้ย
ก็เขาจะหาว่าผมมาแจ้งความเท็จไงต่อเรืองไกร
ใช่ไหม ต้องมีผู้ร้องเอาผิดที่อย่าง
ไม่จำเป็นมันทราบได้เพราะผมมาร้องไว้แล้ว เพราะผมมาร้องต่อ DSI ถ้ามันเป็นเท็จหรือไอ้สิ่งที่ผมทำเนี่ยมันผิดกฎหมาย
แต่ที่แรกมันก็เป็นต้องมี ผู้กล่าวหา
โอ้เดี๋ยวเขาส่งซิกนะ อันนี้คือพูดเลวร้ายที่สุดแต่ผมไม่เชื่อว่าอย่างนั้นนะนะครับก็ต้องดูรัฐบาลด้วยว่ายังไงแต่อย่างที่บอกว่า
มันต้องมี
ผมเคยนะครับขอเก็บตรงนี้หน่อยผมเคยประกาศไว้แล้ว นะครับว่าต่อให้พิธาเป็นนายกไม่เป็นนายกต่อให้สถานการณ์การเมืองเป็นอย่างไรก็แล้วแต่ผมไม่ปล่อยไอ้สิ่งที่ผมเคยทำไว้แล้วไม่ว่าจะเป็นการร้องทนายตั้ม
อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นเรืองไกรศรีสุวรรณอะไรต่างๆผมจัดการตามเก็บตามเก็บในสิ่งที่ผมทำไว้แล้วนะครับล่าสุดผมมาผู้ตรวจการแผ่นดิน ให้ยื่นนะครับเรื่องไปศาลปกครองกรณีขอให้คุณพิธากลับมาโหวตรอบสอง ทุกอย่างที่ผมทำผมร้องไม่ได้ร้องพร่ำเพรื่อไม่มีใครสั่งไม่มีใครจ้างทำด้วยใจเห็นว่ามันถูกต้องค่อยมาทำศึกษาแล้วมาทำ อย่างเคสเนี้ยนะครับถือว่าถ้ามองในแง่ดีก็คือว่าแน่นอนที่สุดนะครับกระบวนการเดินมาเร็วเดินมาแล้วแล้วผมก็จะตามอย่างที่บอกว่าให้รีบขี่ขี่ว่าเอส เอส ห้าร้อยเนี่ยนะครับเบนซ์เนี่ยเดี๋ยวจะไม่ได้ขี่ นะครับ
อย่างตั้งแต่วันนั้นก็มาเจอรายการทรัพย์สินเพิ่มเติมนะที่เขาอวดอ้างหรือว่าซ่อนไว้อยู่นอกจากตัวรถเบนซ์หรู
ผมผมไม่ไม่มีฐานตรงนั้นนะครับแต่ว่าแค่นี้มันก็เพียงพอแล้วล่ะครับไม่ว่าในส่วนคุณวีระที่ส่งมายังปปชหรือประชาชนที่เผยแพร่เนี่ยมันก็เกินไปแล้วสำหรับคนไม่ได้ทำงานนะนะ
อืมเพราะเขาเป็นแค่สมาชิกพรรคใช่ไหมคะ
ครับ ถูกต้องครับ ขอบคุณมากนะครับ
อย่างกองฝั่ง
<laughs>